ครับ คอนเสิร์ตภายในสยาม ไอคอนสยามครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ดาราศิลปินระดับโลกครับนี่ครับกำลัง เริ่มทำการแสดงครับพี่น้องนี่ครับ ลิซ่าครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาบรรยากาศ คืนคอนเสิร์ตลิซ่านะครับเนาะนี่ครับ โอ้ เห็นแต่แวบๆพี่น้องผ่าน กระจกไปทางนั้นด้านไหนครับพี่น้องนะครับ ด้านล่างก็ เจ้าหน้าที่บ่ให้เขาครับพี่น้องเนี่ยอยู่ข้างด้านล่างครับนี่ครับ บรรยากาศด้านล่างนะครับเนาะ ครับ มองผ่านกระจกไปครับอยู่ใกล้ๆครับพี่น้องนี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับกำลังเริ่มทำการแสดงครับพี่น้อง นี่ครับ